สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณวิชยุทธค่ะ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับทองนี่วิ่งขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับล่าสุดเทรดใกล้จุดสูงสุดของวันด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าตัวราคาทองเองผ่านแนวต้านที่สำคัญอันแรกได้แล้วนะคะ ที่ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะขึ้นไป test แนวต้านต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่ที่ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็ตอนนี้เองก็มีปัจจัยในเรื่องของยูโรเอง แล้วก็ในเรื่องของน้ำมันนะคะ จะเห็นได้ว่าเช้าวันนี้เองราคาน้ำมัน NYMEX เองนะคะ ก็ขึ้นมายืนเหนือประมาณ 100 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้แล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้เองก็ออกมาค่อนข้างมีข่าวดีเกี่ยวกับทางการประชุมของธนาคารกลางยุโรปเองด้วยนะคะ ก็เป็นในเรื่องของมีแนวโน้มที่จะเข้ามาซื้อพันธบัตรเพิ่มนะคะ ก็เลยทำให้ตัวยูโรเองมีการดีดตัวขึ้นมา ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.27 ด้วย ก็เป็น 2 ปัจจัยที่ผลักทำให้ราคาทองคำเองขึ้นมายืนเหนือ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
แม้ว่าเมื่อวานนี้ QE 3ดูจะแผ่วๆไปนะคะ เพราะว่ามีเฟดในหลาย ๆ สาขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ออกแล้ว
ค่ะ ก็เป็นไปได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับราคาทองคำเองก็มาตามกับข่าวในเรื่องของราคาน้ำมันกับค่าเงินยูโรนะคะ ก็ยังเป็นตัวผลักด้วย แล้วก็ประกอบกับสามารถผ่านแนวต้านทางเทคนิคได้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ
ค่ะ
1,660 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดว่าเราดูในระยะสั้นวันนี้นะคะ ก็แนวต้านแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 1,670 เหรียญนะคะ ถ้ายังไม่สามารถผ่านไปได้ เชื่อว่าน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวโดยจุดเข้าซื้ออาจจะต้องขยับขึ้นมานะคะ โดยที่ตอนนี้อยู่ที่ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นใครที่มี long position ถือลุ้นเลยนะคะ
ก็สามารถถือได้ค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ดูที่ 1,670 เหรียญว่าสามารถผ่านได้ไหม ถ้าผ่านได้ก็ถือต่อยาวไปถึง 1,695 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้เราน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวเลยก็โดยที่รับแรกก็คือที่เคยเป็นแนวต้านเดิมนะคะ ที่ 1,650 แล้วก็ 1,635 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ตามเลเวลนี้ได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้ค่ะ คุณโสภา นักลงทุนเองจะได้อานิสงส์จากในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะคะ ที่อ่อนค่าต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน ก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าราคาทองเอง
ครับ
ถ้าเราได้เห็นการย่อ แต่ก็ยังได้ในเรื่องของค่าเงินบาทอาจจะทำให้ราคาสูงขึ้นนิดนึงด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับผมอย่างนี้ในช่วงสั้นนี้ขาลองก็ยังปลอดภัยกว่าฝั่ง short อยู่ดีใช่ไหมครับคุณธิภา
ค่ะ ถือว่าปลอดภัยกว่าค่ะ แต่ว่าตัวที่วัดกันจริงๆแล้วคือที่ระดับ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าเรามองว่าการปรับฐานยังไม่สิ้นสุดนะคะ ก็น่าจะยังได้เห็นการย่อ แต่ถ้าทะลุ 1,670 เหรียญเท่ากับว่าเรามองว่าการปรับฐานได้สิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็เพื่อที่จะขยับไปต่อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ข่าวเรื่องของเฟดจากที่คุณเล่าว่ามี2สาขาบอกว่าไม่น่าจะมีและ QE 3 ยังกังวลใจอยู่เลยนะคะว่าทิศทางราคาทองคำนั้นจะเป็นอย่างไร
อือฮึ
แต่ปัจจัยนั้นดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนักนิดเดียว
ครับผม
ที่มีน้ำหนักหลักๆนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันที่กลับมายืนเหนือ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยังรวมไปถึงการที่ ธนาคารกลางยุโรปนั้นออกมาส่งสัญญาณว่าจะซื้อพันธบัตรเพิ่มก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น2ปัจจัยนี้ก่อนหน้านี้เคยเป็นปัจจัยบวก วันนี้กลับมาบวกค่ะ ก็เลยหนุนนำให้ราคาทองคำนั้นผ่านแนวต้าน 1,650 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยขึ้นมาได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,670 ดูระดับนี้นะคะ ถ้าผ่านไปได้ไปเจอกันที่ 1,695 ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มี long position ที่จะถือให้กำไรผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
รอนิดนึงนะคะ รอให้ย่อตัวลงมา 1,630 เป็นแนวรับแรกค่ะ
มาต่อกันนะครับที่มุมมอง